เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน กายวิเวก จิตวิเวก อุปธิวิเวก อุปธิหมายถึง กิเลส หรือเศษเสี้ยวของกิเลสข้างในที่เป็นส่วนเหลือ การภาวนา ไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่ หรือจะเป็นอานาปานสติ จะไปสู่วิเวกสามทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสุญญตสมาธิสุญญตวิโมกข์ก็ไปสู่วิเวกสาม เพราะนั้นวันนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้สภาวะธรรมว่าเป็นยังไงคำว่าวิเวกสาม วิเวกเนี่ยมันละเอียดมันเนียนกว่าสงบมาก บางทีโยมสงบเนี่ย แต่โยมสงบแบบ แบบไม่ตื่น หรือบางคนก็สงบแบบง่วงๆ <laughs> หรือบางคนก็สงบแบบ แบบ ว่างๆเฉยๆ แต่ถ้าวิเวกเนี่ย มันจะสงบแล้วผ่องใส เพราะนั้นวันนี้อาตมา ก็ จะพูด ใช้คำว่าวิเวกและผ่องใส ตรงๆเลย เพราะว่า พอโยมเข้าใจคำว่าวิเวกฟังคำว่าวิเวกเนี่ยโยมจะรู้สึกได้ว่ามันลึกซึ้งกว่าสงบนะ แล้วมันลึกซึ้งแบบไหนอ่ะ มันมีผ่องใส อาโยม นั่ง กายต้องตั้งตรง รู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัว จนกระทั่ง กายวิเวกและผ่องใสได้ไหม เพราะฉะนั้นที่เราฝึกความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย จะต้องไปถึง กายวิเวกและผ่องใสปั๊บมันเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเลย แล้วเมื่อกายวิเวกและผ่องใสเราก็ ฝึกข้างในจิตเรา ที่ชอบกังวลอะไรต่างๆที่ชอบอยากต้องการ ฝึกเขาสิ บอกเขา วิเวกและผ่องใส เขารู้จักนะ เขารู้จัก สภาวะธรรม ถ้าเราพูดว่าวิเวกและผ่องใสเนี่ยเขาไปถูก โยมอย่าใช้อย่าใช้อย่าใช้จิตตรงที่เป็นจิตตสังขาร ใช้จิตตรงที่จิตตรงที่ บริสุทธิ์จิตผ่องใสหรือใช้ใจ วิเวกและผ่องใส ทั้งกายทั้งจิต หรือใจและในใจ ในใจก็คือ ในใจที่ยังมีกิเลส ยังมีอุปธิเศษเสี้ยวของกิเลส ให้เขา วิเวกและผ่องใสได้ไหม วิธีช่วยนะ ต้องมีใบหน้าที่ มีรอยยิ้มเบิกบาน และถ้าให้ดี เติมเต็มด้วยเมตตาด้วยยิ่งดีเลย แล้ว ถ้าให้ดีใช้อานาปานสติด้วย ยิ้มหายใจเป็นที่สบาย แล้วก็ให้มีความสดชื่นในใจปราโมทย์เบิกบานในใจ ยิ้มไม่ใช่แค่ใบหน้า ยิ้มทั้งภายนอกและภายใน แล้วก็รู้สึกถึงใจที่ปล่อยวาง ปล่อยวางหมดเลย ใจจะวิเวกและผ่องใส โยมหัดฝึกทั้งวันเลย ช่วงนี้ฝึกง่ายโยม ปลงตกซะ นะ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงปลงตกเลย เห็นชัดๆเลยความตายเป็นของเที่ยง ปลงซะ พอปลงแล้วเดี๋ยวมันจะปล่อยวาง ไม่กลัวตายอะ แล้วเดี๋ยว จิตมันจะวิเวกและผ่องใส ไม่กลัวตาย ไม่งั้นแล้วอยู่ก็จะตระหนกตกใจ เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดของ โควิด สิบเก้า มันเกิดแล้วเนี่ย ยอมรับซะ พอเรายอมรับ แล้วก็ เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ไม่นึกว่ามันจะเกิดในทันในยุคที่เรา ในยุคที่เรามีชีวิตอยู่นี้นะเออ แต่มันเกิดขึ้นแล้วโยม ยอมรับว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง อะไรก็ไม่เที่ยง ไอ้ที่เราว่า มันจะ ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อยากให้มันดีแต่สุดท้ายมันก็ไม่เที่ยง พอโยมยอมรับอย่างเนี้ย ใจโยมจะเริ่มผ่อนคลายและปล่อยวาง แล้วตอนนี้มันจะเริ่มมีคำความรู้สึกว่า วิเวก ปล่อยวางมากขึ้นมันจะผ่องใส อ้าวเพราะนั้นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ วิเวกและผ่องใส ทั้งกายทั้งใจ และในใจ มันว่างหมดเลยไหมยัง กายเบาใจเบา และในใจก็เบา แต่เบาอย่างเดียวไม่พอต้องผ่องใส ก็จะตรงตามหลักในโอวาทปาติโมกข์สาม พุทธเจ้า ทรง ให้คำสอน สรุปคำสอนของพุทธศาสนาก็คือ ทำดีละชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสให้บริสุทธิ์ให้ขาวรอบนะ เอาว่าผ่องใสเนี่ยอะลองทำดูสิ ทำใจหงิกงงหน้าบึ้งหน้าเงี้ยวงงงเงียดเงียดหรือน้อยอกน้อยใจงองแงงองแงทำกันจังเลย จะทำให้ใจร่าเริงผ่องใสทำไม่ได้เหรอ ทำได้อยู่ตรงที่ว่า จะทำหรือไม่ทำ ทำซะตอนเนี้ย พอทำแล้วใจสบายไม่ตระหนกตกใจกับเรื่องใดๆทั้งนั้น พอวิเวกแล้วผ่องใส มันจะมี consciousness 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 ตรงที่เราวิเวกและผ่องใสที่กายก็จะเกิด consciousness ความรู้เนื้อรู้ตัวที่กาย แล้วมันเหมือนเห็นตัวเราเองกำลังนั่ง และหายใจเห็นด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวที่กายก็เรียกว่าเห็นด้วย consciousness อาตมาเมื่อก่อนนี้ก็ไม่รู้จักคำว่าเห็นด้วย consciousness ก็ฝึกอย่างที่โยมฝึกอะ นั่งดูลมหายใจ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เห็นด้วยดูละ มันเห็นด้วย consciousness อะ ตรงที่ วิเวกกายวิเวกและผ่องใส มันมี consciousness ไหม อันนี้ ไม่ต้องไปใช้ภาษาไทยว่าตัวรู้ เดี๋ยวก็จะ เกิดความสงสัยว่ามันมีตัวหรือเปล่า ภาษาอังกฤษจริงๆเขาเรียกว่า consciousness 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 ของโยมเนี่ย ตื่น ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตามหลักจิตวิทยา เพราะว่า consciousness ของโยมเนี่ยมันจมอยู่ในความคิดจมอยู่ในอารมณ์อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนภูเขาน้ำแข็ง ไอซ์เบิร์ก ยอดภูเขา ที่โผล่พ้นทะเลประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ภูเขาน้ำแข็งทั้งลูกอยู่ใต้ทะเล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ ทุกข์ใจเศร้าใจมีแต่อารมณ์ต่างๆ อ้าว ผ่องใสขึ้นมาสิ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเพิ่มเป็น ยี่สิบ สามสิบ ตื่นขึ้นมา ผ่องใสด้วยการกายวิเวกแล้วผ่องใสได้ไหมแล้วอยู่ตรงที่ลืมตานะ มันเหมือนมีความรู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็เหมือนเหมือนเห็นคนคนนี้นั่ง แล้วก็เห็นหายใจของคนคนนี้ไหมเห็นด้วยรู้เนื้อรู้ตัว ถ้าเห็นด้วยรู้เนื้อรู้ตัวตรงนี้เนี่ยก็จะเกิด เห็น ด้วยญาณ พอมันชัดขึ้นมันจะเกิดสภาวะญาณ เพราะนั้นญาณเนี่ยมันเห็นจาก consciousness และตอนนี้ consciousness มันมีต้องหก consciousness เนี่ย เพราะนั้นถ้า